วีรชัยนะครับสั่งนะครับเหรียญ50 สตางค์นะครับพ.ศ. 2520นะครับย้ำว่าเอาแบบนะครับให้มีไออย่างเงี้ยครับตรงพอพานนะครับให้มีไออย่างเงี้ยแหลมๆแทงไปที่พอพานนะครับ แล้วก็ติก็มาดูแล้วนะครับโชคดีนิดนึงนะครับแทงที่พอพานทุกตัวเลยครับไออย่างเงี้ยไออย่างเงี้ยมันแทงที่พอพานทุกตัวเลยนะครับพี่วีรชัยนะครับสั่งมาครึ่งกิโลนะครับเดี๋ยวเรามานับกันเลยนะครับ1แถวนะครับ2แถว3แถวนะครับ4แถว5แถว6แถวนะครับ7แถว8แถว9แถวนะครับ10แถวนะครับ แล้วก็11แถวนะครับครบไหม ขาดอีกนิดนึงนะครับ11แถวนะครับยังไม่ครบครึ่งกิโลนะครับตามไปด้วยอีก1เหรียญนะครับต้องให้ได้กิโลนึงนะครับถึงจะถูกต้องพูดผิดต้องได้ครึ่งกิโลนะครับกิโลละ 1,500 บาทนะครับเพื่อนๆกิโลละนะครับ กิโลละนะครับ 1,500 บาทนะครับตอนนี้เพื่อนๆสั่งกันมาครึ่งกิโลนะครับก็คือ11แถวกับอีก1เหรียญพอไหมพอครับนี่นะครับครึ่งกิโลนะครับเอาให้2เหรียญเลยครับเพื่อนๆแถมให้อีก1เหรียญนะครับเพื่อว่าเป็นการชดสติกเกอร์ไปอีกนิดนึงโอเคเกินแล้วนะครับครึ่งกิโลนะครับได้ไปทั้งหมด1 2 3นะครับ4 5 6แล้วก็7 8 9 10 11แถวนะครับ11แถวกับอีก2เหรียญนะครับเพื่อนๆเอาเป็นว่านะครับพร้อมจัดส่งแล้วนะครับกิโลละ 1,500 นะครับครึ่งกิโลนะครับก็750 บาทนะครับเพื่อนๆจะสั่งเป็น1กิโลก็ได้นะครับ 1,500 บาทนะครับตอนนี้นะครับพร้อมเดินทางแล้วนะครับสำหรับเหรียญนะครับ50 สตางค์นะครับสภาพคละไม่ล้างนะครับคละไม่ล้างนะครับมีสวยบ้างดำบ้างนะครับมีสวยบ้างดำบ้างนะครับพร้อมเดินทางแล้วครับ11แถวกับ2เหรียญนะครับครึ่งกิโลครับ